มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดแกงไก่ใส่บักแฟงเด้อค่ะพี่น้อง เออบ่แม่นบักแฟง <laughs> เริ่มต้นกับล้ำบ่ตึกแล้วพี่น้อง มาค่ะ แกงฟักทองใส่ไก่ อันนี้พริกแกงทำเองเด้อพี่น้อง อันนี้พริกแกงเฮ็ดเองเด้อ เผ็ดจัดจ้านเลยพี่น้อง เตรียมเอง กะทิก็สะดวกสบายค่ะ ไปหาเก็บเอาเลยพี่น้อง <laughs> แล้วก็ใส่กะทิลงไป แล้วก็เฮาก็คั่วคั่วคุลีคุลีคุลีใส่กันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดให้กะทิมันแตกมันน่ะค่ะ อยากได้เผ็ดหลายก็ใส่พริกหลายนะพี่น้อง ไผบ่อยากกินเผ็ดก็ใส่พริกน้อย แต่บอกเลยพริกแกงเก๋เผ็ดมาก เผ็ดอีหลี เนี่ยใส่เนื้อไก่ลงไป เนื้อไก่ก็แบบว่าเขาหั่นให้เราเรียบร้อยนะทุกคน เราไปหยิบหยิบเอาเลย มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย อยากได้แบบซอยแบบชิ้นใหญ่อะไรมีหมดเลย สะดวกสบาย เราก็ก็มาคั่วใส่กันพอไก่พอตึงๆหน่อยก็ใส่ฟักทองลงไปจ้ะ ฟักทองบักอือเนี่ยเขาก็ภาษาทางบ้านเขาก็สิเอิ้นบักอือเนาะพี่น้องเนาะ บักอือแก่ๆมันๆแหมพี่น้อง โอ้แซ่บอีหลีเดะ ผู้ใดมักบักอือเนี่ยค่ะพี่น้อง บักอือนี่บอกเลยว่าโอ้โฮทำเมนูอะไรก็อร่อย เฮ็ดลอดช่องได้บ่เก๋ เฮ็ดได้ ก็เอาไปผสมแล้วก็เฮ็ดลอดช่องแค่นั้นล่ะ <laughs> เนี่ยอะไรล่ะ ใส่น้ำลงไป เราก็ต้มไว้จั่งซี้พี่น้อง เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดง่ายง่ายมันบ่ยากหยังจักเม็ดเลยว่าแต่คิดอยากกินพี่น้อง คิดอยากกินเราก็เฮ็ดไปโลดเนาะนี่ ยูทอก YouTube เพิ่นก็เฮ็ดพาเราเฮ็ด เราก็ไปเรียนรู้เอาไปดัดแปลงเอาที่เราสะดวกแหมพี่น้อง แต่มามากินกับข้าวแบบเราเฮ็ดเองแหม มันมันประหยัดไปหลายเดะพี่น้อง เราอยู่แบบพอเพียงเนาะ เรากินเราก็ได้รู้ว่าเราใส่อิหยังลงไปพี่น้อง บ่สะดวกซื้อพี่น้อง ซุมื้อนี้กับข้าวถุงละสี่สิบบาทแล้วนะ แต่ถ้าทำกินเองบางคนบอกว่าเออทำกินเองมันมันก็เปลืองนะกว่าจะซื้อนู่นซื้อนี่ แต่ถ้าเราซื้อมาเยอะแล้วมาคำนวณเฉลี่ยจริงๆแล้วอะต่อคนต่อหัวนะ ถือว่าเราเฮ็ดเองนี่พี่น้องมันประหยัดหลายเติบ ไก่โลนึงเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ เออค่าแต่ใส่ย้ายปรุงแม่กี้ใส่เครื่องปรุงไปเลยอ่ะรสดีผงนัวใส่ลงไปตามใจฉันนี่แหละพี่น้อง เออ แล้วใส่เกลือลงไป ขาดบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดจั่งใดก็สิใส่น้อยใส่หลายก็ต้องใส่เกลือลงไปพี่น้อง <laughs> สะดวก สะดวกมาก ใส่น้ำตาลสองบ่วง พอให้มันได้กลมกล่อมเนาะพี่น้องเพราะกับเฮ็ดกับข้าวกะทิอะมันจะต้องออกหวานนำนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ พอกลมกล่อมแล้วก็ตามด้วยเค็มนิดนึงนี่ล่ะพี่น้อง มันก็จั่งแซ่บมันมันกะทิ พอบักอือสุกแล้วแล้วอิหยังสุกเรียบร้อยแล้วซิมเข้าที่เรียบร้อยแล้วมันก็แซ่บๆ อำลำอำลำก็หุงข้าวขึ้น อันนี้ก็กินกับข้าวเจ้าหรือเอาข้าวเหนียวเราไปจ้ำพี่น้อง โอ้ย แซ่บคักพี่น้องเฮ็ดกับข้าวมันบ่ได้ยาก เราเสียเวลานิดนึงแต่เรากินแบบโอ้สบายใจมีความสุขที่พี่น้องได้เฮ็ดกับข้าวกินเอง อันนี้โหระพาเราก็ปลูกไว้แล้วเราก็เก็บ มา มันก็บ่งามดอกพี่น้อง มันก็เป็นอื้อยืออ้าหยังจั่งซี้ล่ะ แต่ถามว่าเป็นโหระพาไหม ก็โหระพาแล้วเนี่ยไม่เป็นไม่เป็นนางตู่นะ นางตู่คืออะไร แมงลักไง ผักแมงลัก เนี่ยพี่น้องเฮ็ดเรียบร้อยเอาไว้บักกูดต้นน้อยๆอยู่หน้าบ้านพี่น้องสิตายแล้วบ่ตายแล้วก็เอามาใส่นำกัน บักกูดสู่ชีวิตพี่น้อง แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋ามาเด้อค่ะมาแซ่บๆนำกัน เอาเพิ่มสีสันหน่อยสิใส่อะไรใส่พริก หั่นพริกพี่น้อง เอากรรไกรตัดด้วยพี่น้องผ่าเครื่องผ่าเครื่องแล้วก็ทิ้งลงแบบนี้แหละ เพิ่มสีสันให้มันเป็นตะกินถามว่าคนตักกินไว้ไม่กินหรอก <laughs> เอาแล้วเอาใส่ทำไมเอาก็อยากใส่มันมีสีสันในชีวิตนั่นเห็นบ่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องมันก็เป็นตะกินบ่มันน่ากินเด้มันมันแซ่บดิฝีมือเจ้าของเนี่ยลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดคิดบ่ออกเฮ็ดกับข้าวแบบใดก็เอานำมานำเสนอนี่แหละพี่น้องมากินด้วยกันสุขกายสบายใจขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมจ้าแล้วพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มีความสุขหลายๆเด้อหมู่เจ้าเด้อกินแซ่บหัวม่วนไปนำกันเด้อพี่น้อง ไปละจ้า สวัสดีจ้า